แพ้ต้องมีบทลงโทษ
จะไม่เห็นได้เลยอะครับ
เฮียจำได้หนู
อุ้ย นี่แหละ นี่แหละนะคะ คนแพ้ค่ะนะคะ คนแพ้ต้องทำหน้าที่เป็นองครักษ์ คนชนะต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าชาย
ปกติในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอก็เป็นองครักษ์อยู่แล้วเราก็ต้องมาสลับบทบาทกันบ้าง
เออ สลับบทบาทกันบ้างนะคะ
ใช่ให้เฮียเป็นเจ้าชาย
จ้ะนะคะ โอเค เจ้าชายค่ะ มี prop ให้อยู่ด้านหลังค่ะ มีมงกุฎและผ้าคลุมให้คุณนะคุณสวมใส่เลยอ่ะหนูช่วย หนูช่วย เป็นผ้าคลุมค่ะ ใส่ผ้าคลุมให้เจ้าชาย
โอเคเราให้หนูแต่งตัวให้เฮีย
จ้ะโอเค นี่ไง เขาต้องมีองครักษ์คนสนิทไง เพื่อว่าจะได้แต่งตัวให้กับเจ้าชายในทุกๆเช้า
ไม่ได้จะกินข้าว ผ้าคลุม
เออ อ่า แบบนี้แบบนี้ feel นี้ ดีขอบคุณนะคะ ที่เอ่ยชื่อขึ้นมาว่าหล่อมาก เพราะว่าด้านบนมีหลายคนอยู่ เดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดว่าเป็นท่านอื่นนะคะ นี่นี่เจ้าชายนะคะ นี่องครักษ์นะคะ
เจ้าชาย
ดิฉันขออนุญาตทำหน้าที่เป็นแม่นมได้ไหม มงกุฎมงกุฎใส่มงกุฎก่อน เจ้าองครักษ์เจ้าจงรีบใส่มงกุฎให้กับเจ้าชายสิ เดี๋ยวเจ้าชายต้องไปออกว่าราชการแล้วนะ
ต้องย่อด้วย มีซาวด้วยเหรอ
เออ นี่แหละ นี่แหละ และนี่คือเจ้าชายซีค่ะ
และอันนี้คืออะไรฮะ
feel ว่าคาถา
หนู ที่คำเดินเหรอ
ไม่ใช่
feel ว่าเป็นคาถาของเจ้าชายเจ้าชายจะต้องแต่งตั้งอันนี้สมมติว่าอันท่านนี้เป็นองครักษ์
อ๋อคาถา
feel ว่าแต่งตั้งท่านนี้ให้เป็นองครักษ์เคยเห็นไหมลูก เคยดูมาที่เขาจะมีเอาดาบมาแตะแตะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ไหมหรือว่าดิฉันสลับบทบาทหน้าที่กัน ไม่เป็นไร ให้เจ้าชายเป็นคนจัดการแล้วกัน เจ้าชายนะคะ ต้องแต่งตั้งองครักษ์ท่านนี้นะคะ เอาไม้คทานะคะ sugar cane นะคะ แตะไปลงบนบ่าขององครักษ์หนูนิวค่ะ แทนทาดันทาดันแทนแทน เอาไม่ออกแล้ว มีต้องมีซ้ายมีขวาอุ้ย
นี่เป็นองครักษ์เรียบร้อยแล้ว เจ้าจงสาบานต่อข้า ว่าจะปกป้องสีพฤกษ์
องครักษ์ต้องสัญญาด้วย องครักษ์ต้องสัญญาด้วยชีวิต ว่าจะปกป้องเจ้าชายซีพฤกษ์ไปตลอด ข้าขอจุดจุดจุด
<coughs> วันนี้เอาหนูมาทำอะไรเนี่ย
ข้าขอจุดจุดจุด
<coughs>
ข้ามฟ้าเคียงเธอหนู
กระหม่อม ขอสาบานว่า จะปกป้องท่านชาย
สีพฤกษ์
สี่พฤกษ์ ไปจนชั่วกับชั่วกันพะยะค่ะ
นี่เป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ
กับ
นี่เป็นแค่การเริ่มต้นซึ่งเจ้าชายสามารถสั่งให้องครักษ์ท่านนี้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างอ่ะคุณเลือกได้เลย
นี่เพิ่งเริ่มเองเหรอครับ
เรามีไหมเรา
ก็ขอให้องครักษ์ท่านนี้
เออเออเออ
ทำตัวน่ารักไปวันๆก็พอแล้ว
มันน่ารักอยู่แล้วสิครับ เอ้ย มันน่ารักอยู่แล้วพะยะค่ะ โอ๊ย อย่า อย่าพะยะค่ะ ท่านชายอย่าพะยะค่ะ อย่าพะยะค่ะ
หนูเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมซีนนี้มันไม่มาตั้งแต่แรกวะ
อ่ะ ไม่ ไม่
จะยืนดูแต่ซีนนี้ตลอดเลย หนูในภาพเฮ้ย
โอ๊ยอย่าพะยะค่ะอุ๊ย อย่าพะยะค่ะ อย่าดึงพะยะค่ะ
เออ ยังไม่
อย่าพะยะค่ะ อย่าดึง
ยังไม่ได้ดึงเลย
อ้าว ผีผากแน่เลย
เอ้ย หนูหันมาทางนี้มีผีอยู่ตัวเดียว
<laughs> ไม่ใช่พี่ก๊อตจิครับ
ไม่ใช่นะคะอ่ะน่ารักมากๆนะคะปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยจ้า ให้ถ่ายรูปดีกว่า ให้ถ่ายรูปดีกว่าอ่าสวมมงกุฎก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนถ่ายรูปนะคะ